สวัสดีครับนะครับ วิธีการสังเกตต้นไม้เราเนี่ยนะครับ รากมันยึดดีหรือไม่ยึดดีเนี่ยครับนะครับ รากมันยึดมัน มันกินหรือยังนะครับ มันออกมาจับ ดินข้างนอกหรือยังนะครับ นี่สังเกตอย่างนี้นะครับ จับโยกอย่างนี้นะครับนี่แสดงว่ารากเขายึดดีนะครับ แล้วก็ส่งผลมาถึงดอกนะครับ ส่งผลมาถึงดอกมาถึงก้านกิ่งนะครับ ซึ่งเขาจะมีเขาจะดูดสารอาหารมาเลี้ยงได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ จะดูดสารอาหารมาเลี้ยงที่ดอกนะครับ มาเลี้ยงที่ ก้านใบนะครับ ดูยอดเขานะครับนี่นะครับ อันนี้คือการสังเกตโดย โดยสายตานะครับผมนะโดยสังเกตโดยกายภาพนะครับจับดูโยกมันมันโยกมันแน่นนะครับผมอันนี้คือรากเขาลงไปกินอาหารอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วมันก็จะ ชอนชัยไปในวัสดุที่เราปลูกนะครับผมนะแล้วมันก็จะดูดขึ้นมาลำเลียงใบนะครับ ยอดนะครับทำให้ ส่งผลมาถึงทรงพุ่มส่งผลมาถึงลำต้นนะครับ ที่เราสามารถมองด้วยตาเปล่า แล้วก็จับโยกดูมันก็ รู้สึกนะครับว่ามันกินแล้วนะครับผมนะ อันนี้ก็คือการสังเกตนะครับ บางครั้งนะครับ บางคนเนี่ย เออ เขาเรียกว่าอะไรนะใจร้อนนะครับ ใจร้อนโอ้ปลูกไป <laughs> ปลูกไปแล้วทำไมมันยังไม่ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ ทำไมของ เอ่อทำไมของป้ายังไม่เอ่อยังไม่ออกดอกเลยนะครับ ยังไม่อันนั้นอันนี้เลยนะครับใจใจร้อนนะครับอย่าใจร้อนเดี๋ยวบางครั้งมันก็ ถ้าปลูกแล้วรากไม่เดินนี่ค่อยว่ากันนะครับรากไม่เดินนี่สังเกตง่ายนะครับ ผม ปลูกไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยยอดไม่แตกใหม่นะครับ ยอดไม่แตกใหม่นั่นส่งถึงว่าส่งผลถึงว่านะครับ เป็นเดือนแล้วก็ไม่แตกใหม่สองเดือนแล้วก็ไม่แตกใหม่อันนั้นนะคือรากไม่เดินนะครับรากไม่เดินต้องถอนมาปลูกใหม่นะครับ ถอนมาปลูกใหม่เกี่ยวกับอะไรรากไม่เดินหนึ่งนะครับ ดินเป็นด่างเกินไปนะครับ ด่างเกินไปโดยใช้ขี้เถ้าแกบเยอะเกินไปนะครับขี้เถ้าแกบ บางครั้งขี้เถ้าแกบเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ล้างล้างความเป็นด่างความเราเผาใหม่ๆนะครับ เราต้องล้างหน่อยนะครับแต่ใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะขี้เถ้าแกบเนี่ยนะครับเนาะ อ่ามันก็มันเป็นด่างนะครับ อ่าเป็นด่างมันก็จะไม่ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมานะครับ ในเมื่อไม่สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาได้นะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ มันก็มีความรู้สึกนะครับ มันสามารถที่จะรับรู้ด้วยเซลล์ผนังของ อ่าของลำต้นของรากของมันเนี่ยนะครับ สามารถรับรู้ได้ถึงแบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่าผิวเปลือกนอกของมันนะครับ เนี่ยอย่างเช่น สมมุติว่า สมมติว่าเราขี้ไก่นะครับขี้ขี้ไก่แกบนะครับ มากลบบริเวณโคนโคนต้นอย่างเงี้ยโรยไปอย่างเงี้ยนะครับ ต้นไม้นะครับ มันก็สามารถรับรู้ได้นะครับ สารอาหารนะครับ ที่มันมีจากขี้ไก่หรือว่ามันจะมีจากปุ๋ยนะครับ มันก็จะซึมมันก็จะทำหน้าที่ของมันนะครับ มันก็จะรับรู้ได้เฮ้ยเมื่อนั้นแหละมันรู้แล้วว่ามันมีสารอาหารมาหล่อเลี้ยงนะครับ มาอยู่ใกล้แล้วนะครับ มันจะทำ ปล่อยมันต้องสร้างรากออกมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะดูดสารอาหารนั้นเข้ามานะครับ เพราะว่าเราปลูกใหม่ๆเนี่ย รากโตๆเนี่ยยังไม่สามารถที่จะดูดอาหารได้เต็มที่นะครับนะมันจะต้องสร้างรากเล็ก ๆ ออกมานะครับ ซึ่ง รากเล็กๆก็จะมีรากฝอย อ่ารากฝอยๆเล็กๆรากแขนงนะครับอ่าแล้วก็ขนๆน่ะที่ปลายรากฝอยน่ะที่ขาวๆนั่นแหละครับที่มันสามารถดูดอาหารได้นะครับเนาะ นั่นแหละ นั่นแหละผมก็อธิบายยาวเลยนะท่านผู้ฟังก็ทำความเข้าใจด้วยนะครับเนาะอ่า มันถึงจะดูดอาหารขึ้นไปกินได้นะครับผมแต่ถ้าอันนี้พูดถึงดินเป็นด่างเนาะนะครับอืมพูดถึงว่ารากไม่เดินนะครับสาเหตุก็มีทั้งหนึ่งนะครับดินเป็นด่างนะครับสองอากาศแน่นเกินไปนะครับ เมื่ออากาศ เมื่อดินแน่นเกินไปนะครับดินแน่นเกินไปต้นไม้นะครับไม่สามารถมีอากาศได้นะครับมันก็ไม่สามารถที่จะ ออกรากมากินอาหารได้เหมือนกันนะครับนะอากาศนี่ก็สำคัญนะครับหายในเมื่อหายใจไม่ออกอ่ะดินข้างล่างมันแน่นอ่ะนะครับหายใจไม่ออกแล้วคุณจะมุดลงไปไหมนะครับ <laughs> คงจะไม่จะไม่มีใครมุดลงไปหายใจข้างล่างเนาะนะครับไม่มีใครอยากจะ เอ่อ อันนี้เนาะนะครับดินแน่นเกินไปในมวลสารข้างในนะครับก็ไม่เกิดปฏิกิริยาไม่เกิดเขาเรียกว่า ไม่เกิด <coughs> กระบวนการการย่อยการหมักอะไรไม่เกิดนะครับผมมันก็จะแน่นก็จะมีแต่ความชื้นของน้ำอยู่นั่นแหละนะครับเนี่ย นะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับ อ้าวไปใส่
ลงไปฉีดยาน่าน
ฉีดฆ่าหญ้าบ่ โอ้อ้าว นะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับผมนะก็มาอธิบายให้เข้าใจด้วยนะครับต้นนี้นะครับโอ้ตื่นมาสวยงามมากนะครับเนี่ย ยังไม่ไปเลยนะครับโอ้ใครไม่เอาเนี่ยเสียดายแย่เลยนะครับนี่ต้นนี้นะครับ นี่สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ นี่นะครับผมต้นนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ อ่ายังไม่ได้ดูคลิปนะครับดูคลิปวันนี้ได้นะครับผมสวยงามมากนะครับ <coughs> นี่ <coughs> ถ้ามันโดนฝนนะครับมันคอมันจะตกนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่โดนฝนนะครับมันก็จะ <coughs> อย่างนี้แหละครับสวยงามจริงๆนะครับนี่เห็นไหม ดอกมาโชว์ชันเลยนะครับนี่นะครับ นี่ โคนต้นก็เป็นอย่างนี้นะครับผม เสียบสามยอดติดดีมากเลยนะครับ อ่าต้นนี้อย่างเช่นต้นนี้นะครับผมอันนี้ทิ้งถือว่ารากไม่เดินนะนะครับแดงอุดมทรัพย์กับ สุริยันจันทรานะครับผมแดงอุดมทรัพย์กับสุริยันจันทรานี่นะครับ ผมเสียบไว้สองยอดนะครับ คราวนี้รากไม่เดินสังเกตง่ายเลยนะครับ นะครับมันบางครั้งเนี่ยยอดมันไม่มาเลยนะครับยอดไม่มายอดไม่ไปนะครับจะออกแต่ดอกอย่างเดียว <laughs> นะครับแต่ไม่ใช่พวกนู้นนะนะครับพวกนู้นเขาเขาเดินแล้วนะครับเขาเดินแล้วเราสังเกตเออมันมีหลายวิธีสังเกตนะครับผมอ่าก็ในหลายกรณีนะต้นไม้เนี่ยมันมีร้อยแปดวิธีแหละนะครับมันเป็นไปนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยนะครับผมเอ่อผมสังเกตได้คือ ดินเก่ามันแน่นนะครับดินเก่ามันแน่นเนี่ยผมมาเททิ้งตัวเนี้ยนะครับเห็นไหม ดินเก่าเนี่ยมันย่อยจนหมดแล้วนะครับแล้วก็แน่นไปเลยนะครับ อ่าแล้วคราวนี้เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนอ่าเป็นใส่พวกใบไม้พวกอะไรลงไปนะครับเดี๋ยวก็รอดูนะครับรอดูนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวก็รู้เรื่องนะครับพวกนี้นะครับ ว่ามันจะแตกยอดใหม่ไหมอะไรไหมนะครับพอมันแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็ส่งผลให้ อ่าเรารู้แล้วนะครับ ว่ามันรากมันเดินและอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ปล่อยมันไปรดน้ำธรรมดา เดี๋ยวมันก็ออกดอกออกยอดออกมานะครับท่านผู้ชมนี่มาดูต้นนี้นะครับ เช้านี้ก็ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย คอไม่ตกนะต้นนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โหดูดูฝ่ามือผมนะ สวยงามนะเนี่ย ดูนะครับนี่แดงอย่างนี้นะครับ อันนี้ถ่ายดอกให้ดูแล้วนะครับ นี่ ขนาดนี้เลยนะครับ นี่ขนาดนี้เลยนะครับ นี่นี่ ถือว่าถ่ายชัดมากแล้วนะนะครับ แล้วก็ดูนี่ อันนี้ยอดไม่ตกนะนะครับ ถ้ายอดตกนี่คือคอมันจะตกปล็อกลงมานะครับ อันนี้ยอดยาวนะท่านผู้ชมนี่ยอดยาวมากนี่โคตรนี่อยู่นี่นะครับ กระถางสิบหกนิ้วที่ขึ้นไว้นะนะครับ เป็นตอ โซมาเรนนะครับ ยักษ์ญี่ปุ่นนะครับผมนะ เสียบด้วย ดอกสีนี้แหละครับเนี่ยดอกแดงตัวนี้นะครับ ผมนี่ใครสนใจทักมาเลยนะครับตัวนี้นะครับ ผมนี่พุ่มใหญ่นะนะครับ นี่แต่โขดนี่ก็ โขดนี่มันเป็นประมาณนี้ท่านท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ ผมนี่ นี่ น่าจะข้างล่างน่าจะใหญ่อยู่แล้วครับ นี่ประมาณนี้นี่ตุ้มเก่ามันอยู่ประมาณนี้นะครับ ตุ้มเก่านะประมาณนี้นะครับ ตุ้มเก่า แล้วคราวนี้ก็เปลี่ยนเพื่อที่จะให้รากฝอยเขาได้หากิน รอบๆนะครับ ผมตอนนี้ก็สมบูรณ์มากนะครับ นี่ นะครับหกร้อยบาทนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ หกร้อยบาทนี้ไม่มีค่าส่งเด้อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับต้นนี้นะครับ โซมาเลน อ่าเสียบไม่ใช่โซมาเลน ดอกสีนี้นะครับ แต่ว่าเสียบด้วยตอ ยักษ์ญี่ปุ่นนะครับตออ่านั่นแหละตระกูล โซมาเลนนั่นแหละนะครับ อืม โอ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยว โอ้เนี่ยเดี๋ยวพาอันนี้พาดูนะยังไม่ได้เสียบยอดนะครับ อันนี้คือ Golden Dragon นะครับ Golden Dragon ก็คือ อ่า มังกรทองนะครับนี่ยังไม่ได้เสียบเลยนะครับ ยังไม่ได้เสียบเลยเดี๋ยวรอยอดสมบูรณ์สมบูรณ์ก่อนแล้วจะเสียบไปนะครับพามาดูเฉยเด้อนะครับ อืม มาดูอีก โอ้โหต้นนี้ ต้นนี้ที่จริงผมคาดว่า ผมคาดการณ์ว่าดอกมันน่าจะออกเยอะนะเนี่ยแต่พอมาเจอฝนนะครับ ดอกไปหมดเลยนะครับต้นนี้ เนี่ยดอกต้นนี้นะครับ ตอนแรกผมคาดการณ์ว่าโอ้โหดอกมันน่าจะออกเยอะนะครับ ดอกประมาณนี้นะต้นนี้นะครับ คอสั้นคอไม่ตกนะครับ แต่ ไปหมดแล้ว ฝนตกมาใส่นะครับ อ่าตอนนี้นะครับ ผมยังไม่ไปเด้อเดี๋ยวพอออกดอกเดี๋ยวท่านจะ โอ้ สวยงามนะตอนนี้นะ อ่าชมพูเอ้ยไม่ใช่เหลืองทรัพย์เจริญนะครับ กับหอซับนะครับ ผมนี่ อันนี้คือหอซับนะครับ แต่ดอกเสียเด้อหอซับเนี่ยดอกเสีย อ่าปกติมันจะสวยงามอยู่นะ แต่มันดอกมันเสีย แล้วก็มี อ่า แล้วก็มีอะไรไม่รู้เนี่ยระฆังทองหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ นี่ นะ นี่นี่แดงนะครับ นี่แดง อันนี้เหลือง อันนี้ผมไม่มั่นใจนะท่านผู้ชม แล้วก็ห่อซับ แล้วก็มี อะไรเนี่ยระฆังทองมั้งหรือ yellow pink นะครับนี่แหละ สามสี่สีนะครับต้นนี้ กอสวยมากนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต้นนี้เจ็ดร้อยบาทนะราคารวมส่งนะครับเจ็ดร้อยบาทราคารวมส่งแล้วนะครับสวยงามมากๆตัวนี้ นี่ดูรากเขานี่ อ่ากระถางสิบหกนิ้วนะครับกระถางสิบหกนิ้ว ใครสนใจก็ทักมานะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับผม อืม ต้นไหนอีกเอ่ย ต้นนี้ของคุณพี่เขาเอาเราเอาไปแล้วนะ ของคุณพี่เอาไปแล้วแล้วต้นนู้นต้นนู้นของคุณพี่ก็เอาไปแล้วนะครับ เอ่อต้นนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ เอ่อโกลเด้นดราก้อนยังไม่ได้ขายเนอะนะครับ ก็เก็บไว้ทำพันธุ์ก่อนยัง ยังไม่ได้เสียบเลยนะครับยังไม่ได้เสียบเลย นี่อ่ะเดี๋ยวมาดูต้นเมื่อวานนี่เมื่อวานนี้ นี่ก็รีวิวให้ดูเนาะนี่ยังไม่ไปนะครับนี่ สวยงามนะครับนี่สวยงาม เห็นไหมเอ่ย สวยงามมากนะครับต้นนี้นะครับนี่นี่ดอกเขาเป็นอย่างนี้ หายากเหมือนกันเนอะนะครับแดงอุดมทรัพย์โขดนี่ก็สวยนะครับ แดงแบล็คเรดก็สวยนะครับผมนี่ แดงแบล็คเรดนี่จะดอกใหญ่มากนะครับอ่า มีใครอยากจะเมาเมาไหมครับ ลองทักมานะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ อืม ต้นไหนอีกเอ่ย เออต้นนี้สุริยันจันทรา เออสุริยันจันทราวันนั้นเอ๊ะผมจะเก็บไว้ทำพันธุ์เนาะ เนี่ยสุริยันจันทราเนี่ยนะครับนี่ สวยงามอยู่นะครับอันนี้ก็แก้มแหม่มหรืออะไรเนี่ยมัน ชื่ออะไรนี่ดอกรุ่นเก่านะหายากแล้วนะครับ เดี๋ยวผม เนี่ยนะครับเนี่ย สวยงามนะครับต้นนี้นะครับเนี่ยสวยงาม กากีบก็จะพับออกแต่พับไม่เอ่อพับพับออกนะพอบานสดกีบก็จะพับอยู่ข้างเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับกีบก็จะพับเหมือนกุหลาบเหมือนกันแต่ว่า ยังไงอ่ะ อ่าก็สวยอยู่นะครับ แก้มแหม่มแก้มแหม่มนะครับ อ่า ต้นไหนอีกเอ่ยต้นนี้ของคุณพี่โอ้มันจะบานสุดให้หรือเปล่าเนาะนี่ นี่ ถ้าบานสุดแล้วมันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะคลี่ให้ดูนะ เดี๋ยวดูนะประมาณนี้ ผมกลัวมันจะบานไม่สุดนะคุณพี่เพราะ มันเจอมันเจอนั่นก่อนนะครับเจอไอ้อะไรนะ เจอพายุมาก่อนนะครับเจอพายุมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนี่ คอไม่ตกนะครับนี่คอไม่ตกนะครับ แต่มันกลัวมันจะบานไม่สุดนะครับเพราะว่าเจอมันเจอพายุฝนมาก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้ดอกเสียนะครับแต่สวยแน่นอนนะครับต้นนี้ครับสวยแน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็ดอกสีนี้นะครับนี่ใครตามหาอยู่เปล่านะครับ ตามหาอยู่ก็ทักมาได้นะครับผมต้นนี้ นี่ สามร้อยบาทส่งฟรีนะต้นนี้ เออใครตามหากระถางสิบนิ้วเด้อนะครับ สามร้อยบาทส่งฟรีสีขาวมีใครตามหาอยู่เปล่านะครับสีขาวเนี่ยนะครับ ขาวศิวนนท์นะครับอืม ขาวหิมะขาวอะไรเนี่ย โอ้ยขาวลายขาว สวยงามนะครับนี่รากเขาเป็นอย่างนี้นะครับนี่รากเขาเนอะ นี่รากเขาอันนี้ลำต้นเขานี่เป็นอย่างนี้นะครับนี่ สวยงามอยู่นะครับอันนี้สามร้อย ห้าสิบส่งฟรีนะสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ ชมพูตัวนี้ มันเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย สวยจริงๆนะครับ แต่ไม่มีใครเอา อ่าชมพูตัวนี้เสียบยอดคู่กับแดงตัวนี้ ใช่ไหม แดงหรืออะไรเนี่ย โอ้ต้นเดียวกันเลยนี่ นี่ดอกเป็นอย่างนี้ อ่านี่นะประมาณนี้นะดอกเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าเสียบยอดคู่ แดง มันชมพูมันออกแดงๆนะท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย ออกชมพูออกบานเย็นออกยังไงอ่ะเนี่ย สไตล์นี้เลยบานสุดๆก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับเนี่ยบานสุดแล้วนะ นะครับ สไตล์นี้นะครับ นี่บานสุด ดูลำต้นนะครับ นี่ลำต้นสวยงามจริงนะครับ อ่าลำต้นสวยงามมากนะครับผม ต้นนี้กระถางสิบหกนิ้วเหมือนกันนะครับสิบหกนิ้ว ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต้นนี้นะโอ้รู้สึกว่าจะ สวยงามแล้วก็หนักพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับต้นนี้นะนะครับ อืม ค่าส่งน่ามันก็อัพตามโขดนะครับ อ่าน้ำหนักเยอะ ต้นไหนอีกเอ่ย หมดแล้ว โอ้ยของดีมีน้อยเท่านอช่วงนี้ดอกดอกมันเจอพายุเยอะท่านผู้ชมนะครับ ดอกเจอพายุเยอะก็เลยร่วงไปเยอะหน่อยนะครับ ผมก็จะพยายามหา หาให้ชมนะครับนี่ แดงเลยแดงแบ็คเลสบ้าง อ่ะ นะครับ เอ๊ะต้นไหนเอ่ย โอ้ต้นนี้มาจอดว่าจะนี่ไซส์นี้รอเปลี่ยนกระถางอย่างเดียวนะท่านผู้ชม รอเปลี่ยนกระถางนี่มีใครตามหาไหมดอกเนี้ย นี่นะ นี่นะ นี่มีใครตามหาบอกด้วยนะคะนี่ ต้นนี้ ไซส์นี้กระถางสิบนิ้วโอ้ถางสิบนิ้วน่าจะขึ้นสิบสองแล้วล่ะครับนี่ต้นนี้พุ่มใหญ่นะนะครับ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ต้นใหญ่เลยกระถางสิบนิ้วนะครับเต็มกระถางเอียด เต็มเอียด นะ เอาโอเคนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นอีก วกไปวนมาอยู่นี่ล็อกเนี้ย นะครับ อืมไอ้ต้นนี้ ต้นนี้สมบูรณ์อย่างเอ่ยเดี๋ยวของคุณป้านะครับอ่าต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้เนี่ย เนี่ยยังไม่ไปนะครับยังไม่ไปนะครับนี่ สวยงามเนอะสวยงามนี่ดูดอกเขานะ ประมาณนี้นะครับผมดอกประมาณนี้นะครับนี่สวยงามเลยนะครับนี่ นี่ นะครับโขดประมาณนี้เมื่อวานนี้บอกราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะ เออห้าร้อยบาทเปล่านะครับ ส่งฟรีนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับจากช่อง Bakhthong channel ไอ้ต้นนี้ดอกโอ้โหดอกยังไม่ร่วงหมดเลยเนี่ยที่ผมเคยขายไปเนี่ย เนี่ยพุ่มใหญ่ด้วย ท่านผู้ชม ดอกตั้งแต่วันนู้นนะ นะครับ เจอพายุไป นี่แหละไอ้พวก ซ้อนน้อยๆเนี่ยนะครับมันเจอเจอลมเจออะไรเนี่ยมันจะมันจะทนหน่อยนะครับพวกเนี้ย นะครับ อืม อืม นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ ดอกเป็นแพรเหมือนกัน เนี่ย ที่มันขึ้นมาเป็นทำไมผมบอกว่าดอกเป็นแพรเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมันเป็นแพรเลยอย่างเงี้ย เป็นแบนๆออกมาอย่างเงี้ยเป็นแพรเลยนะท่านผู้ชมดูนะ เห็นไหม เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ อ่าสไตล์เขามันเป็นอย่างเงี้ยครับ ดอกพวกนี้นะ ถ้าออกเยอะเต็มเต็มต้นนี่โอ้ท่านท่านลองคิดดูนะต้นนี้นะครับ ดูรากเขา สวยงามไหมนะครับ สวยงามเลยนะ ตกแต่งรากไว้เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ตกแต่งรากไว้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับนี่ อ่านี่แกบดำผมใส่แต่ข้างบนนะบางคนเดินจะบอกว่าเฮ้ยคุณทองว่าจะใส่แกบดำเยอะนี่ผมใส่แต่ข้างบนนะครับ ส่วนข้างล่างผมเนี่ยเป็นกาบเออ เอออะไรนะ ตอนแรกกับผมใส่เพื่อรักษาความชื้นนะครับ ผมนะเวลาเรารดน้ำไปเนี่ย ความชื้นหน้าดินเนี่ยมันมันจะหายไปถ้าไม่มีแกลบดำไม่มีขุยมะพร้าวท่านใช้ขุยมะพร้าวแทนก็ได้นะครับนะใช้ขุยมะพร้าวแทนก็ได้นะครับ แทนแกลบดำนะมันจะดีกว่านะครับของผมขุยมะพร้าวมันแพงนะครับ ผมเลยใช้แกลบดำนะครับ อ่าที่เผาเองนะครับ ผม นี่ ต้นนี้ราคา นี่สวยงามนะครับ รากตกแต่งแล้วนี่ นี่นะครับอ้าว นี่สวยงามอันนี้ผูกไว้ นานแล้วนะครับ นี่กิ่งยอดนะครับ ดอกเป็นสไตล์นี้ดูพุ่มนะพุ่มใหญ่เลยนะนะครับ นี่ หกร้อยบาทนะครับ ส่งฟรีนะหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับอืม ดอกของคุณพี่น่าจะเป็นสไตล์นี้นะผมว่าเนี่ยใช่ไหม คนละสไตล์กันคนละโอ้คนละอย่างกันนะคนละอย่างกัน นะครับ คนละอย่างกันเลยเนี่ย ดอกใหญ่นะ ดอกใหญ่มากนะครับนี่ดอกใหญ่มาก นะครับ เออ อ่ะศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์ เจ็ดสี่นะครับผมจากช่อง Bakhthong channel เด้อนะครับ ก็ เวลาคิดอะไรไม่ออกก็บอกเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับเผื่อท่านจะลืม <laughs> นะครับเออ นู่นดอกนี่มองไกลๆเห็นไหมสวยไหม รีบเอาเด้อนี่นะครับนี่ ต้นนี้นะครับ สวยงามมากนะครับโอ้โห ดอกตั้งชูชันเลยนะครับนี่ นะครับ เอาใครสนใจอย่าลืมทักมาเด้อนะครับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวมีคนเอาไปก่อนแล้วจะเสียดายเด้อนะครับ สวยงามนะครับต้นนี้ นะ ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดสี่อีกแล้วครับท่านนะครับ หลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเดินเดินไปดูทางนี้เด้อ นะครับ อันนี้ทรงตกกระถางเนี่ยก็รอทำอยู่นะครับนี่ ต้นนี้ อนาคตสวยนี่ เห็นไหม นี่นะครับโอ้ขยายเฉยเลย นี่นะครับตัวนี้นะครับเลี้ยวมานี้นะครับนี่ ขูดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเปิบเปิบ เปิบมาตกนี้ ไซส์มันจะโอนมาเอียนมา เรามาขึ้นชะงอยอยู่นิดนึงผมจะสร้างทรงพุ่มไว้ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค อนาคตไม้อนาคต ไม้อนาคตไม้อนาคต นี่ มาดูฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม อ่า เมื่อวานก็ได้เด็ดเด็ดดอกทิ้งเลยนะเนี่ยดอกร่วงที่เจอฝนเจออะไรเนี่ย ให้เด็ดทิ้งเลยนะครับท่านผู้ชมอย่าปล่อยไว้นะครับ ผมให้แม่บ้านเด็ดทิ้งละ นะครับ เนี่ย ทิ้งก็มาทิ้งใส่กระถางอีกเนาะเจ้านายเอ้ย นี่นะครับ นี่ก็เลือแต่ดอกบานนะครับ สวยงามเลยนะครับต้นนี้โอ้โห นะนะครับต้นนี้ก็เพาะเมล็ดแซงแล้วต้นใหญ่เนี่ย จะแซงต้นนี้ละนะครับ เนี่ยพวกตระกูลยักษ์มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ จะแซงแล้วนะครับ ผม อันนี้ก็ แดงอุดมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวเราเสียบยอด ฝั่งนี้ยังไม่ติดนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ยังไม่ติดนี่เห็นไหม เนี่ยฝั่งนี้โอ้ยล่วงล่วงล่วงมือถือร่วง โอเคนะครับโอ้โหยาวเลยคลิปนี้นะครับยังไงก็ต้อง ขออภัยท่านด้วยนะครับอ่า บางคนเข้ามารับชมคลิปก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ อันนี้วันนั้นก็ตั้งศาลตายายนะสาธุสาธุสาธุ เออ ขอให้ ลูกค้าไหลมาเทมาเด้อตายาย <laughs> แต่อันนี้มาดูโซมาเลนนะครับพวกยักษ์ญี่ปุ่นนะครับเนี่ยอันนี้กิ่งปักชำนะครับ ผมท่านผู้ชมนี่กิ่งปักชำผมปักชำไว้นะครับต่อใหญ่แล้วเดี๋ยวขุดไปใส่กระถางนะครับขุดไปใส่กระถางแล้วก็นั่งแท่นต่อไปนะครับโอ้ดูผิวเขาสวยนะ เออนี่ดูนะกิ่งแต่ละกิ่งในขนาดนี้เลยนะนะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะ นี่เสียบอันนี้ ปักชำไว้น่าจะ สองปีแล้วท่านผู้ชมสองปี นะครับ สองปีสามปีนะตั้งแต่มาอยู่นะนะครับ นี่เอามาลงดิน นะครับไอ้พวกหนึ่งก็ยังไม่ได้ลงดินเลยนะครับ สวยงามนะเวลาลงดินเนี่ยพวกโซมาเลนเนี่ย นะครับ ปลูกเป็นเขาเรียกว่าไม้ประดับให้ร่มเงาเออ อันนี้แดงอุดมทรัพย์นะครับ หลังจากที่เรา หลังจากที่เรา เอาลงกระถางใหม่นะครับ เห็นไหม พอลงกระถางใหม่ใช่ไหมครับแดงยอดแตกเห็นไหมนี่คือการสังเกตนะครับ ทางสายตานะครับ นี่ยอดแตกใหม่นะครับ สวยงามนะครับ ผม โอเคครับผม อ้าว หลังจากนี้ขอกล่าวคำว่า <laughs> สวัสดีครับนะครับผม